ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะกับกรณีการหายตัวไปของนายโยชิโนริครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นหลังจากที่นักประดาน้ำทำงานกันตลอดทั้งคืนค่ะในที่สุดแล้วก็ได้พบถุงกระสอบที่บรรจุร่างของนายโยชิโนริพบทั้ง4กระสอบนะคะขณะที่วันนี้ตำรวจก็เตรียมที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีผู้ต้องหาซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาหลังจากที่ลูกชายของนายโยชิโนริทางได้เข้าพบกับตำรวจและต้องการที่จะฟ้องในข้อหาร่วมกันฆ่าค่ะ
การค้นหาร่างของนายโยชิโนริเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำกว่า 50 คนงมค้นหาบริเวณใต้สะพานในคลองนางทิมอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ใช้เวลาไม่นานพบกระสอบดิน2ใบภายในพบชิ้นส่วนมนุษย์บริเวณอวัยวะภายใน อีกกระสอบพบกระโหลกศีรษะ 11 นาฬิกาวันนี้เจ้าหน้าที่ประมาณ 20 คนงมสำรวจอีกครั้งเพื่อหาชิ้นส่วนที่เหลือ ผ่านไปราว 2 ชั่วโมงทีมสำรวจพบเพิ่มอีก1กระสอบห่างจากจุดที่พบกระสอบแรกไปประมาณ 30 เมตร และช่วงเย็นที่ผ่านมาพบเพิ่มอีก1กระสอบ ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลและสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านของนางพรชนกในจังหวัดสมุทรปราการเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมตามการให้ข้อมูลของนายสมชายสามีของนางพรชนกที่อ้างว่าบ้านหลังนี้ใช้เป็นสถานที่หั่นชิ้นส่วนร่างกายของนายโยชิโนริ ซึ่งล่าสุดตรวจพบคราบเลือดในห้องน้ำ พลตำรวจตรีศรีวรารังสีพามนกุลรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งสองร่วมกันชำแหละศพในห้องน้ำชั้น2ของบ้านเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์ส่วนทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตกว่า1 ล้านบาทจะทำการตรวจสอบก่อนคืนให้กับทายาท ด้านนายเทซุโอะชิมาโตะบุตรชายนายโยชิโนริชิมาโตะและนายเซกิทาเคอุจิที่ปรึกษาและกงสุลประจำสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเข้าพบพลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อติดตามคดีการหายตัวไปของบิดา พลตำรวจโทเรืองศักดิ์แสดงความเสียใจต่อนายเทซุโอะพร้อมยืนยันว่าชิ้นส่วนที่พบเป็นของนายโยชิโนริ จากการตรวจสอบภาพเชิงซ้อนผล DNA รอยสักและฟันปลอม ต่อมานายเทซุโอะไปแจ้งความดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาในข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและซ่อนเร้นอำพรางศพ นอกจากนี้จะสืบสวนสอบสวนคดีค้างเก่าเกี่ยวกับอดีตสามีชาวญี่ปุ่นของนางพรชนกว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไม่